วันนี้ก็ทำเวลาเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆทุกคน เอ้า เมื่อเช้าเพิ่งจะเก็บขายไปนะคะ ยางสองมีดค่ะ ไปขายยางสดนะคะ เมื่อเช้านี้ เพราะว่าไม่อยากเอาไว้นานนะคะ ฝนมันตกใส่กลัวยางมันจะเน่าอะค่ะ ลุงก็เลยเก็บไปขายก่อนนะคะ เมื่อเช้านี้ค่ะ เมื่อเช้านี้เก็บขายไปรอบนึงแล้วนะคะ ตอนบ่ายหงายถ้วยแล้วนะคะ พี่ๆทุกคน ได้โอกาสพอดีนะคะ ฝนหยุดตกเมื่อเช้านี้ค่ะ ต้นยางเพิ่งจะแห้งนะคะ ลุงชอบยางเล็กแบบนี้ค่ะ ยางหน้าสองแบบนี้ค่ะ ลุงชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามันกรีดเร็วค่ะ ใช้เวลากรีดไม่นานนะคะ วันนี้ก็รีบตามเคยนะคะ พี่ๆทุกคน กรีดแปลงนี้เสร็จนะคะ ลุงก็จะไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ ไปกรีดยางสอยต่อนะคะ แปลงนี้ก็สักสองชั่วโมงก็จะเสร็จแล้วค่ะ แปลงนี้ค่ะ ยางห้าร้อยต้นนะคะ ลุงใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ มันไม่เหมือนยางสอยนะคะ พี่ๆทุกคน ยางสอยมันใช้เวลานานกว่านี้ค่ะ เป็นสองเท่าเลยนะคะ ยางเล็กใช้เวลาไม่นานนะคะ ในการกรีดนะคะ พี่ๆทุกคนห้าร้อยต้นลุงก็จะใช้ประมาณห้าร้อยต้นลุงก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ ดูแล้วฝนไม่น่าจะตกนะคะ ถ้ามาก็อาจจะเป็นสักห้าหกโมงเย็นนะคะ ดูแล้ววันนี้ค่ะ วันนี้ก็ทำเวลาเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆทุกคนกรีดแป๊บเดียวนะคะ พี่ๆทุกคน ใช้เวลาไม่นานค่ะ ยางเล็กกรีดง่ายนะคะ พี่ๆทุกคน ใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ ไม่เหมือนยางสอยค่ะ พี่ๆทุกคน